News and Talk กับผมรัชฏะสมรทินกรนะครับทางสถานีโทรทัศน์ไทยสตาร์ทีวีขอบคุณทุกข้อความนะครับที่ส่งกันเข้ามา 4838388 ครับเรายังตามต่อครับกับท่านประธานคณะกรรมาธิการการเงินการคลังการธนาคารและก็สถาบันการเงินท่าน ChaiyaPromma ครับวันนี้เราต้องกระทุ้งเยอะหน่อยฮะท่านครับในเรื่องของการเข้าหาแหล่งทุนผมเชื่อว่าคุณผู้ชมที่ประสบปัญหาไม่ว่าจะเป็นผู้ประกอบการรายเล็กรายใหญ่รายย่อยก็ตามนะพยายามที่จะเข้าหาแหล่งทุนว่าเขาจะฟื้นกลับมาในคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นอย่างไรครับ
ครับ <coughs> เป็นคำถามที่ดีมาก
ครับ
นะครับ เพราะว่าเรามีความห่วงใยว่า
อืม
มาตรการที่ประกาศไปทั้งหมดเนี่ยทั้งแบงก์พาณิชย์และก็แบงก์รัฐเอง
ครับ ครับ
นะครับ วันนี้ประชาชนจะเข้าถึงอย่างไร
ไปยังไงฮะ
กรรมาธิการเองจะเป็นสื่อกลางให้
ครับ
นะครับ เรามีความคิดว่า เราจะจัดเป็นตลาดนัดการเงิน
อ๋อฮะฮะ
นะครับคือ matching ระหว่าง ประชาชนผู้ประกอบการและก็สถาบันการเงินที่ออกแคมเปญทั้งหมดในขณะนี้
ครับ อืม
แม้กระทั่งมาตรการของรัฐในการเยียวยาประชาชน
ครับ
ว่าประชาชน ได้รับสิ่งที่รัฐเนี่ยจะต้องหยิบยื่นให้
ครับ
เช่นเรื่องของการช่วยเหลือเยียวยา
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นค่าชดเชยต่างๆ
อืม
ตลอดจนผู้ประกอบการและประชาชนทั่วไปที่ต้องการอยากจะเดินเข้าสู่แหล่งทุน
ครับ
นะครับเราอาจจะตัดเป็นตลาดนัดทางการเงินเฉพาะงานนี้โดยเฉพาะ
อ๋อ ถือว่าเป็นเรื่องที่ส่งเสริมนะฮะแล้วก็เป็นแรงกระตุ้นอีกส่วนหนึ่ง
อย่างน้อยเนี่ย
ครับ
ประชาชนก็สามารถที่จะเดินเลือกช็อปได้
อย่างนั้นเลยนะฮะ
เดินเข้าธนาคารออมสินเงื่อนไขเป็นยังไงธกส.เป็นยังไงอาคารสงเคราะห์เป็นยังไง
ครับ เหมือนเข้าตลาดนัด
แบงก์พาณิชย์ยังไง
เหมือนอารมณ์แบบเข้าตลาดนัดเลยครับผม
นะครับแล้วเราก็จะมีคลินิกในการแก้ไขปัญหาเช่นว่าประชาชนที่ประสบปัญหาในเรื่องของเครดิตบูโร
อ๋อ ครับ
เราจะเอาฐานข้อมูลจากการจัดงานครั้งนี้แหละในการที่จะนำไปสู่ของการแก้ไข
ครับ
ถ้าหากว่ามันเกี่ยวข้องกับกฎหมายจะแก้กฎหมายเราก็เสนอวันนี้พรรคเพื่อไทยก็เป็นรัฐบาล
ครับ
เสียงข้างมาก
ครับ
ถ้าหากว่าจะเสนอกฎหมายที่เป็นประโยชน์ต่อประชาชนก็น่าจะทำในเรื่องของเครดิตบูโร
ไม่น่าจะติดขัดอ๋อครับครับ
นะครับเพราะฉะนั้นล้างเหมือนล้างมลทินได้ไหม
อย่างนั้น <laughs> ก็
หมายความว่าคุณจะ ไปแบ็คลิสต์เขาอะให้โอกาสของคนในการที่จะเดินเขามีวิถีชีวิตต่อไป
ครับ ท่านช่วยพูดถึงในเรื่องของรูปธรรมของการล้างมลทินไอ้พวกแบ็คลิสต์ทั้งหลายเนี่ยซึ่งผมเชื่อว่าคุณผู้ชมที่ดูอยู่นะฮะก็อาจจะอยู่ในเครือข่ายแบ็คลิสต์เหมือนกัน
คือวิธีการเนี่ยจะต้องมานั่งคุยในรายละเอียดว่าวันนี้เนี่ยในกฎหมายที่บอกว่า
อ๋อฮะ
เครดิตที่เป็นหนี้เสียเนี่ยที่จะต้องอยู่ในระบบของข้อมูลเครดิตแห่งชาติเนี่ยนะครับ
อืม ครับ
ตามกฎหมายนี่บอกว่า3ปีเนี่ยความจริงแล้ว3ปีถึงจะล้างออกไปแล้วก็ตาม
อ๋อ ครับ
แต่แบงก์ก็ยังเอาประวัติลูกค้าแต่ละรายเนี่ยที่เคยเป็นหนี้เสียเนี่ยมาเป็นฐานข้อมูลในการที่จะ
นั่นก็หมายความว่ามันก็ไม่มีประโยชน์ไอ้ 3 ปีตรงนั้นครับผม
ก็ไม่มีประโยชน์ผมถึงบอกว่าประชาชนได้อะไร
อ๋อฮะ
และประชาชนผู้บริสุทธิ์ธรรมดาเนี่ยถือว่าเป็นการลิดรอนสิทธินะ
อ๋อครับ
เขาไม่สามารถจะไปทำมาหากินอะไรได้เลย
ครับครับเสียโอกาสทางสังคม
นะครับ มันจะมีคำถามต่อไปว่าเอ๊ะอย่างนั้นในประเทศเราเนี่ยมีแบงค์เท่านี้พอหรือเปล่า
อืม อืม
อาจจะมีแบงค์ที่อื่นเขาอยากจะตั้งแล้วก็มีเงื่อนไขดีกว่าเกิดการแข่งขันเรื่องธุรกิจการเงิน
ครับ แต่
ก็เปิดเสรีทางการเงินสิ
ครับซึ่งแนวทางน่าจะเป็นไปได้ในอนาคต
นำไปสู่ตรงนั้นหรือเปล่า มันน่าจะเป็นไปได้อย่างนั้นมันจะเกิดคำถามต่อไปว่าเอ๊ะอย่างนั้นแบงค์ที่มีอยู่ขนาดนี้เนี่ย
อ๋อครับ อืม
คุณมีไว้คุณก็ฮั้วกัน
อืม หรือเปล่า
หรือเปล่า
ครับอ๋อนะฮะน่าสนใจครับคุณผู้ชมครับณวันนี้ฟังดูแล้วเนี่ยแบงก์เป็นผู้กำหนดทิศทางโดยเฉพาะแบงก์พาณิชย์ที่อาจจะเป็นกลุ่มที่เป็นพูกันนะลิงก์เข้าหากันและกำหนดทิศทางว่าควรจะเป็นยังไงซึ่งลูกค้าหรือพี่น้องประชาชนนั้นไม่สามารถที่จะ
ครับ
แสดงหรือสะท้อน
คือแบงค์
ปัญหาไม่พอใจกับข้อเสนออย่างนั้น
คือแบงก์เองเขาก็มีเหตุผลว่าเขาต้องรับประกันความเสี่ยง
ลงทุน อืม
นะครับในว่าเขาปล่อยหนี้ไปแต่ละรายเนี่ยเขาต้องมีการประกันความเสี่ยงเขาจะต้องสำรองหนี้ตามกฎหมายในการปล่อยหนี้แต่ละรายแต่ละรายตามกฎหมาย
ครับ ครับครับ ครับ
มีกฎหมายบังคับอยู่ว่าคุณจะปล่อยหนี้แต่ละครั้งเนี่ยคุณจะต้องมีทุนสำรองของแบงก์เนี่ยตามสัดส่วนของกฎหมายที่กำหนด
อืม ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นแบงก์เขาบอกว่าเขารับภาระ
อืม
อันนี้ก็เห็นใจเขานะครับแต่ว่า
ครับ
เรื่องข้อมูลในการที่จะพิจารณาเครดิตแต่ละรายเนี่ยวันนี้มันต้องดูว่าความสามารถของผู้ประกอบการและประชาชนทั่วไป
อืม ครับ
เขาสามารถที่จะเดินต่อไปได้หรือเปล่าอย่าลืมว่าภาระดอกเบี้ยเนี่ยซึ่งเป็นภาระที่ต้นทุนสูงเนี่ย
อืม อืม ครับ
จะทำให้การขับเคลื่อนทางเศรษฐกิจเนี่ยมันมีปัญหา
ครับครับ
นะครับคุณประกอบอาชีพคุณประกอบธุรกิจ
ครับ
แต่วันนี้คุณมีต้นทุนสูง
ครับ
คุณไม่สามารถที่สู้คุณไม่สามารถที่จะแข่งขันได้ประชาชนก็เหมือนกันทั่วไป
อืม ครับ
วันนี้ประชาชนไม่สามารถเข้าถึงแหล่งทุนที่รัฐบาลเนี่ยที่เป็นดอกเบี้ยต่ำได้
อืม
ประชาชนก็ไปใช้
นอกระบบ
หนี้นอกระบบ
ครับซึ่งก็เป็นปัญหาตามมา
หนี้นอกระบบก็เจอปัญหาเรื่องการทวงแบบไร้มนุษยธรรม ตัดแขน
ครับตัดแขนบ้างตัดนิ้วเป็นต้น
อย่างเงี้ย สิ่งเหล่านี้ถามว่ามันเท่ากับเป็นการผลักประชาชนไปสู่หนี้นอกระบบนะ
ครับ แน่นอนฮะพรรคเพื่อไทยซึ่งท่านก็สังกัดอยู่นะฮะผมเชื่อว่าน่าจะหยิบปัญหาตรงนี้แล้วก็ไปสานต่อนะเพื่อให้พี่น้องประชาชนนะฮะได้คลายทุกข์
ครับ ความจริงมันมีกฎหมายว่าด้วยการติดตามทวงหนี้
ครับ ครับ
เรากำลังไปดูอยู่ว่ามาปัดฝุ่นดูซิว่า
ครับ
ตอนนี้มันอยู่ไหน
ครับ
มันมีกฎหมายหรือยังหรือว่ายังไม่มีไม่มีก็น่าจะออกมาว่า คุณธรรมจริยธรรมหรือว่าการประกอบสัมมาอาชีพของผู้ตามหนี้เนี่ยนะ
ครับ ครับ
ทั้งธนาคารและถ้านอนแบงค์ทั้งหลายเนี่ยนะ
ครับ
วันนี้คุณยังใช้วิธีการที่เหมือนลูกค้าเป็นอาชญากรเหมือนลูกค้าเนี่ยเป็นคนกระทำความผิด
โหดฮะ ครับ ครับ
การใช้วาจาการใช้ติดตามทวงเนี่ยยังต้องใช้
ครับ ในกฎหมายนี่ก็ผมไปดูนะฮะมันก็ประมาณสัก5 โมงเย็นนะฮะแต่นี่ผลบังคับใช้ฮะท่านเนี่ยการบังคับใช้กฎหมายเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญมาก
อันนี้สำคัญเลย
นะฮะบางคนก็ลูกค้าหรือผู้ที่เป็นหนี้หรือลูกหนี้เนี่ยต้องคล้ายๆอยู่ในภาวะจำยอมทุกเรื่องท่านมองประเด็นนี้อย่างไรบ้างครับ
ครับ ครับ คือต้องยอมรับนะครับว่าในเรื่องของการเงินเนี่ยมันไม่มีที่ไปร้องเรียน
ครับ
ไม่เหมือนกับ
การซื้อรถผ่อนบ้านต่างๆครับสคบ
คุ้มครองผู้บริโภค ประชาชนไม่รับความเป็นธรรมก็ยังไปร้องสคบได้แต่ถามว่าในเรื่องของการเงินเนี่ยมันไม่รู้ไปร้องตรงไหน
ครับ ครับ
เหมือนกับวันนี้เราเคย กรรมาธิการเคยเชิญธนาคารแห่งประเทศไทยมาถามประเด็นนี้แล้วว่าถ้าเกิดว่าประชาชน
อืม ครับ
ไม่สามารถที่เข้าถึงแหล่งทุนได้เขาไม่รับความเป็นธรรมที่ในการที่จะ
ครับ
ปล่อยกู้ทั้งที่เขามีศักยภาพนะครับที่สามารถที่จะเดินทางธุรกิจได้มันเสียโอกาสเขาเนี่ย
อืม
เรามีมาตรการยังไงจากการช่วยเหลือ
ครับ
นะครับธนาคารแห่งประเทศไทยก็บอกว่าก็มีศูนย์ในการร้องเรียน
ครับ
โดยธรรมชาติผู้ประกอบการ
เป็นเรื่องปกติ
เขาไม่
ไม่ค่อยไปดูครับ
เป็นปฏิปักษ์กับแบงก์หรอก
ฮะ ครับ
เพราะเขาต้องทำธุรกิจทางการค้าต่อไปเนี่ย
ครับ
เพราะฉะนั้นคนที่จะเดินไปร้องเรียนเนี่ยผมคิดว่าแทบจะไม่มี
อื
เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องนี้เป็นเรื่องละเอียดอ่อนที่ถามว่าจะแก้ไขยังไงเนี่ย
ครับ อืม
มันไม่ใช่เรื่องง่าย
ครับต้องใช้เวลา
นะครับเพราะแบงก์เองเขาเป็นเจ้าของเงินเขาจะต้องปล่อยเขาจะต้องมีสำรองความเสี่ยงของเขาเขาต้องตัดสินใจเพราะฉะนั้น
ครับ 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 วาระนี้4 ปีเนี่ยพอจะมีแนวโน้มไหมฮะท่าน
ก็จะพยายามเต็มที่
<laughs> ครับ
กรรมาธิการพยายามที่จะใช้เวทีกรรมาธิการเนี่ยในการที่จะกระตุ้น
ครับครับ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเวทีครับคุณผู้ชมครับที่จะรับฟังปัญหาความทุกข์ยากของพี่น้องประชาชนณวันนี้หลายภาคส่วนนะครับที่ฟังดูแล้วเนี่ยประมาณการ
ครับ
ความเสียหายจากปัญหาวิกฤตครั้งนี้นะฮะอุทกภัยในครั้งนี้นะครับในส่วนของกรรมาธิการเองที่ติดตามแล้วก็เข้าไปรับรู้รับทราบปัญหารวมทั้งตั้งข้อสังเกตต่างๆแล้วก็แนวทางการให้ความช่วยเหลือนะท่านคิดว่าน่าจะยืนขึ้นมาได้หรือกลับมาสู่ภาวะที่ฟื้นฟูจิตใจตัวเองได้ขนาดไหนครับ
คือเราก็เป็นแรงหนึ่งในการที่จะกระตุ้นให้ระบบทุกอย่างเนี่ยเดินต่อไปได้
ครับ อืม ครับ
กรรมาธิการเองเราไม่มีอำนาจในการตัดสินใจว่าไปกู้ได้ไม่ได้ไม่มีอำนาจนะครับแต่ว่าเราแมทชิ่งที่ผมบอกว่าเราจะจัดตลาดนัดทางการเงินเนี่ยอย่างน้อยก็ได้มาเจอกันของ
ครับ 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 อืม
สถาบันการเงินและก็ประชาชน
ครับ
แล้วเราก็ยังคิดต่อไปอีกว่าในภาวะอย่างนี้เนี่ยคนต้องซ่อมบ้านต้องซ่อมรถ
อืม
นะครับเราก็อาจจะประสานไปยัง กรมอาชีวศึกษา
ครับ
เด็กนักเรียนที่กำลังจะจบการศึกษา
ครับ ครับ
ให้เขาออกไปเป็นผู้ประกอบการได้
อ๋อฮะ
SCB Bank เขามีเงินทุนก้อนหนึ่งในการที่จะมาร่วมทุนกับสถาบันการศึกษากรมอาชีวะเนี่ย
ครับ
เขาจะมีการตั้งธุรกิจเล็กๆของสถาบันเขา
อืม ครับ
แล้วก็ไปรับงาน
อืม
เด็กที่จบอาชีวะมีความรู้ทางด้านเครื่องยนต์
อาจจะไปซ่อมรถอะไรเงี้ยนะฮะ
ก็
ราคาพิเศษี
อาช วะก็รับงานมาเลยแล้วก็เด็กเหล่านี้ก็สามารถที่จะ
อ๋อ ครับ
ผมยกตัวอย่างเช่นว่า
ครับ
ช่างทาสีเนี่ย
ฮะฮะ
ซ่อมบ้านในหมู่บ้านทั้งหลายเนี่ย
น่าจะ work ฮะช่วงนี้
เขาไม่ได้จ้างคนเดียวนะครับ
ครับ
ในหมู่บ้านนั้นนี่มีร้อยหลังร้อยหลังอย่างนี้นะครับถ้าเกิดว่า
หลังกัน ครับ
กรมอาชีวศึกษาได้จดทะเบียนสามารถรับงานข้างนอกได้แค่รับจ้างทาสีเนี่ย
อืม ครับ
ก็ทาสีทั้งหมู่บ้าน
อ๋อฮะแล้วตรงนั้นก็วนกลับมาบริหารจัดการ
มันก็อาจจะเกิด
ครับ
ผู้ประกอบการรายใหม่ขึ้นมาซึ่งเขาไม่จำเป็นที่จะต้องจบการศึกษาแล้วก็ต้องไปหางานเขาอาจจะมีงานรองรับเลย
ครับ อ่าฮะ
ในขณะที่เขากำลังศึกษาอยู่
หรือในขณะที่เรียนไปด้วยก็ทำงานไปด้วยก็ยังได้
แล้วช่างยนต์ก็เหมือนกัน
ครับ
เด็กอาชีวะที่วันนี้เนี่ยที่เคยไปต่อยกันไปตีกันเนี่ยเอามาทำให้เกิดประโยชน์ในงานนี้
ครับ อ๋อครับแล้ว
นะครับแล้วเราก็คุยกับทางสถาบันการศึกษาแล้วเขายินดีแล้วก็เป็นช่องทางในการที่จะทำให้เกิดการจ้างงานเกิดการสร้างงานเกิดขึ้นในภาวะวิกฤตอย่างนี้
ครับ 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 อืม ครับ ท่านครับหลายคนที่ประสบปัญหาในตอนนี้นะท่านไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของแหล่งทุนนะการเข้าหาแหล่งทุนนะครับหรือความล้มเหลวที่ผ่านมาก็แล้วแต่นะท่านอยากจะให้กำลังใจกับผู้ประสบภัยในครั้งนี้อย่างไรฮะ
คือ
ให้สู้ต่ออย่างไรครับ
อย่างน้อยเนี่ยนะครับในภาวะวิกฤตอย่างนี้เนี่ย
ครับ
ต้องเป็นเรื่องของการเห็นใจซึ่งกันและกัน
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นในเรื่องของ ของมนุษยธรรม
ครับ
เรื่องของเพื่อนมนุษย์ด้วยกันในภาวะที่เราแทบจะสิ้นเนื้อประดาตัวเนี่ยต้องยอมรับนะฮะ
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยการเยียวยาและการดูแลกันเนี่ยนะครับทุกองค์คาพยพในสังคมเนี่ยก็เป็นเรื่องจำเป็นอย่างยิ่ง
ครับ อืม
กรรมาธิการเนี่ยจะเป็นสื่อกลางให้
ครับ
วันนี้เราเปิดเว็บไซต์ของกรรมาธิการการเงินการคลังการธนาคารและสถาบันการเงิน
ครับ
ผมกำลังสั่งให้ทางกรรมาธิการเนี่ยได้ปรับปรุงเว็บไซต์แล้วก็มีช่องทางที่ประชาชนจะร้องเรียน
ครับเข้าไปโพสต์แปะได้เลย
เข้ามา ได้ครับเราจะเป็นสื่อกลางให้เท่าที่กรรมาธิการจะทำให้ได้
อ๋อ ครับ
นะครับเราอาจจะตั้งตู้ปนที่ไว้ที่สภา
ครับ
สำหรับท่านส่งข้อมูลให้กับกรรมาธิการหรือท่านประสบปัญหา
อืม
ในเรื่องของเครดิตบูโรในเรื่องของการติดขัดปัญหาในเรื่องของนโยบายที่ประกาศเอาไว้
ครับ
ไม่สามารถเข้าถึงแหล่งทุนได้เนี่ยก็เป็นช่องทางหนึ่งที่กรรมาธิการจะผลักดันช่วยท่านได้
อีกส่วนหนึ่งก็คือในเรื่องของค่าธรรมเนียมนะท่านฮะอยากจะให้ท่านช่วยพูดถึงค่าธรรมเนียมนิดหนึ่งฮะที่แบงก์พาณิชย์ต่างๆเนี่ยฟังดูแล้วมีค่าธรรมเนียมที่แลดูว่าเป็นระดับคล้ายๆ tier นะฮะก็คือสูงขึ้นสูงขึ้นนะเราจะหาแนวทางหรือเราจะคิดแนวทางที่จะช่วยเหลือพี่น้องประชาชนอย่างไร
ครับ คือวันนี้ต้องยอมรับนะว่าแต่ละแบงค์เนี่ยก็พยายามที่จะแข่งขัน
ครับ
บางแบงค์เนี่ยบอกว่าคุณในภาวะจากนี้ไปถึงปีหน้าเนี่ยคุณกดตู้
ครับ
ATM ตู้ไหนคุณก็ไม่ต้องเสียค่าธรรมเนียม
ครับ
ทำไมเขาทำได้
อืม
เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยผมว่าการแข่งขันเนี่ยมีความจำเป็นอย่างยิ่ง
ครับ
นะครับในเรื่องของตลาดเสรีทางการเงินก็มีความจำเป็นที่จะต้องพูดได้แล้ว
ครับแต่ผมก็มีวงเล็บนิดหนึ่งครับท่านนะเห็นก็บอกว่ามีเฉพาะในช่วงน้ำท่วมเท่านั้นเอง
ว่าวันนี้ ก็ยังดีกว่า
นะฮะยังดีกว่านะฮะครับ
ไม่มีเพราะฉะนั้นแสดงว่าค่าธรรมเนียมส่วนนี้มันเป็นรายได้ส่วนหนึ่งที่เขาอยู่ได้
ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าจะลดลงมาให้ประชาชนเป็นของขวัญปีใหม่หรือว่าเป็นการช่วยเหลือประชาชนในภาวะวิกฤตอย่างนี้เนี่ยก็จะเป็นสิ่งที่
ครับ ครับ อย่าง
อนุโมทนานะ
ครับผมอย่างซื้อสินค้าเนี่ยนะถ้ามันแพงเกินเหตุเราก็ตั้งข้อสังเกตนะฮะ
ครับ
นะแล้วก็มีการชี้แจงว่าเวลาเราเข้าร้านต่างๆมันจะต้องมีป้ายบอกแต่เข้าแบงค์นี่ไม่มีนะฮะ
ครับ ครับ
นะฮะอันนี้เราจะสะท้อนบอกยังไงฮะว่าคุณถ้าคุณใช้บริการอย่างนี้คุณจะต้องเสียมันแลดูว่า ผู้บริโภคหรือพี่น้องประชาชนเนี่ยไม่มีสิทธิ์เลือกอย่างนั้นหรือเปล่า
ไม่มีสิทธิ์เลือกมันต้องยอมรับว่าในเรื่องของธุรกิจการเงินเนี่ยมันเป็นดุลพินิจของผู้ปล่อยกู้
ครับ ครับ ของ ผู้ปล่อยกู้
นะครับในขณะเดียวกันก็มีกฎหมายที่มาควบคุม
ครับ
ต้องยอมรับว่าการแข่งขันของบ้านเราเนี่ยยังเป็นเรื่องของการผูกขาดอยู่
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยความที่เป็นเสรีเนี่ยมันก็เสรีก็จริงแต่ว่า
ครับ
มันก็ยังมี องค์กรมีเครือข่ายในการที่จะรวมกันสมาคมธนาคารที่ผมถาม
ที่รวมกัน ครับ ครับ
ผมยิงคำถามไว้เมื่อกี้เนี่ยมีไว้เพื่อเป็นการฮั้วกันหรือเปล่า
<laughs> อันนี้ต้องตามต่อแน่นอนแล้วอาจจะต้องเชิญสมาคม ธนาคารมาหารือที่นี่นะฮะกับท่านด้วยนะครับท่านครับ กรรมาธิการนะฮะหลายคนก็นึกภาพกรรมาธิการนะฮะคล้ายๆมีหน้าที่กำกับดูแลตรวจตราต่างๆแล้วก็ตรวจสอบต่างๆท่านอยากจะให้ความหวังกับพี่น้องประชาชน นะฮะที่อยากจะฝากความหวังกับกรรมาธิการอย่างไรบ้างครับ
ครับอย่างน้อย <coughs> อย่างน้อยบทบาทกรรมาธิการเนี่ยถึงแม้ว่าจะไม่มีอำนาจในด้านบริหาร
ครับ
แต่เราก็เป็นเหมือนกับว่าเป็นการถ่วงดุลการใช้อำนาจ
นิติบัญญัติครับ ครับ โอ้ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นในช่องทางของกรรมาธิการก็เป็นช่องทางที่ประชาชนเนี่ยยังสามารถที่จะพึ่งได้
อืม ครับ
นะครับอย่างน้อยก็เป็นการกระตุ้น
ครับ
เป็นการช่วยเนื่องจากกรรมาธิการมาจากทุกพรรคการเมือง
ครับ
ไม่ใช่เป็นของรัฐบาลไม่ใช่เป็นของฝ่ายค้านแต่มาทุกพรรคการเมืองเพราะฉะนั้นเรื่องไหนที่เป็นประโยชน์ต่อสาธารณะเป็นเรื่องที่กรรมาธิการจะต้องเข้าไปดูแล
อืม อืม ครับ
เพราะในกรรมาธิการเราไม่มีคำว่าพรรคการเมืองเราทำงานเพื่อผลประโยชน์ร่วมกัน
นั่นหมายถึงว่าประโยชน์ที่ตั้งคือพี่น้องประชาชนเป็นหลัก
พี่น้องประชาชนประโยชน์สาธารณะครับ
นะครับ เป็นประโยชน์นะครับนี่คือเรื่องราว
ครับ เรายังพอมีเวลาสักหน่อยไหม
ได้ครับเชิญฮะ
ผมจะขออนุญา
ในเรื่องของกิจกรรม
ตไปถึงเรื่องที่กรรมาธิการตอนนี้กำลังสนใจนะครับ
ครับเชิญฮะ
เราจะมีเราเพราะเนื่องจากว่าการเงินการคลังมันครอบจักรวาล
ครับครอบจักรวาลแน่ฮะ
วันนี้มีเรื่องของ ลอตเตอรี่ขายเกินราคา
โอ้ฮะอันนี้น่าสนใจฮะท่านครับ
เรื่องหวยออนไลน์เรื่องอะไรต่างๆเหล่านี้
ครับ อืม
กรรมาธิการก็สนใจว่าในเรื่องในสมัยที่นายกทักษิณท่านเป็นนายกเนี่ยเรื่องหวยใต้ดินมาเป็นหวยบนดินเนี่ย
ครับ ครับ
วันนี้รัฐบาลน่าจะทำต่อนะและเอาเงินเหล่านี้มาทำให้เกิดประโยชน์ต่อสาธารณะ
ครับ หมายถึงว่ามีโอกาสที่จะกลับมา
เราจะไปดูว่าสิ่งที่เกิดขึ้นในสมัยท่านทักษิณเนี่ย
ครับ ครับ
ที่บอกว่ามันผิดพรบฉลากเนี่ยก็จะแก้พรบฉลากก็ต้องแก้
ครับ ครับอ๋อ
อันที่หนึ่งอันที่สองก็คือว่า
ครับ
ป้องกันไม่ให้มีการรั่วไหลแล้วก็ไอ้เรื่องตู้หวยออนไลน์วันนี้ผมว่าวันนี้เนี่ยนะเราจะตัดวงจรในเรื่องของ
อืม ขายเกินราคาต่างๆอ๋อครับครับ
การขายเกินราคาได้ ผมมองอย่างนี้คุณรัชฏะ
ครับ
ตู้ ATM ของธนาคารมันมีอยู่ทุกแห่งทุกแห่ง
ครับ
เราจอยกับแบงค์ได้ไหม
<laughs> หมายถึงไปซื้อที่หน้าตู้ ATM เลย
เอาวันนี้คุณซื้อตั๋วเครื่องบินคุณยังจ่ายผ่านตู้ ATM ได้เลย
ครับ ผ่านทาง ATM ได้หมดครับ
แม้กระทั่งรถทัวร์บางบริษัทเนี่ยยังสามารถซื้อรถทัวร์ผ่านตู้ ATM ได้
รวมทั้ง 7-Eleven ด้วยอ่าฮะ
แล้ววันนี้เนี่ยทำไมจะซื้อหวยออนไลน์ผ่านตู้ ATM ไม่ได้
ครับครับ
เราสามารถที่จะจอยเปลี่ยนโปรแกรม
อืม ครับ
ในคอมพิวเตอร์
ครับ
เราไม่ต้องไปทำอะไรมาก
อีกด้านหนึ่งฮะก็ฟังดูแล้วเหมือนกับเป็นการหาเงินนะครับเพื่อที่จะมาช่วยเยียวยาหรือสานต่อนะครับอีกด้านหนึ่งอาจจะมองว่าเอ๊ะอย่างนี้เป็นการส่งเสริมในเรื่องของการพนันหรือไม่อย่างไรครับท่านครับ
ครับ ต้องมองอย่างนี้ว่าทุกประเทศเนี่ยมันมีเรื่องนี้ตลอด
ครับ ครับ การหาแหล่งทุน
แม้แต่ประเทศที่เคร่งศาสนาอย่างมาเลเซีย
ครับ อืม
นะครับเขาทำไมมีบ่อนคาสิโน
อืม
ที่พูดอย่างนี้ไม่ใช่ว่าจะให้เมืองไทยมีนะ
ครับครับเข้าใจฮะ
แต่ว่าผมคิดว่ามันเป็นเรื่องจำเป็นที่เราจะปฏิเสธความจริงเพราะนี่คือการหารายได้ตราบใดคุณห้ามไม่ให้ประชาชนซื้อหวยเนี่ย
อ๋อ ครับ อืมห้ามไม่ได้นะครับนะฮะ
ก็ให้มีไปซะ ในเมื่อห้ามไม่ได้ก็ทำให้ถูกกฎหมายแล้วเอาเงินจากสิ่งเหล่านี้มาทำให้เกิดประโยชน์สาธารณะถามว่า
ครับ ครับเด็กๆหลายคน
มีเฉพาะประเทศไทยเหรอประเทศอื่นเขาก็มี
ครับ มีมาก่อนแล้วนะฮะ
ประเทศที่เจริญเขาก็มี
ครับหลายๆประเทศเนี่ยก็เอาเงินในจุดนี้หรือที่ผ่านมาก็เอาเงินในส่วนนี้มาช่วยเด็กในเรื่องของการศึกษา
ถูกต้อง
นะครับหลายคนก็จบการศึกษานะครับโดยการกู้ยืม
แล้ววันนี้เนี่ยเงินที่อยู่นอกระบบเนี่ยก็ยังอยู่ในภาวะ หวยใต้ดินอยู่
ครับ
นะครับก็มีสร้างอิทธิพลให้กับเจ้ามือหวยในต่างจังหวัด
อืม
นะครับตำรวจก็จะต้องรับสวยจากเจ้ามือหวยสภาพอย่างเงี้ยมันควรที่จะเลิกได้แล้ว
อืม ครับ
ในสมัยท่านนายกทักษิณท่านเอาสิ่งเหล่านี้คุณอยากซื้อก็ซื้อโดยถูกกฎหมายเลย
ครับ ครับ ครับ
นะครับแล้วก็แบ่งสรรผลประโยชน์ให้กับถูกต้อง
ครับ ปัญหามาเฟียก็จะได้ลดน้อยลง
ลดน้อยไปแล้วเงินก็เอาไปใช้ประโยชน์ต่อสาธารณะ
ครับผม ครับท่านครับสั้นๆครับความหวังนะครับแล้วก็สิ่งที่พี่น้องอยากจะรับรู้รับฟังครับจากกรรมาธิการนะเชิญครับเชิญครับ
ผม อยากจะฝากเรื่องงานตลาดนัดซึ่งเรากำลังจะดำเนินการนะครับเพราะว่าพยายามที่จะ ผลักดันให้เกิดการ ประชาชนเข้าถึงแหล่งทุนให้ได้โดยเร็วนะครับเพื่อเป็นการช่วยประชาชนที่เดือดร้อนทั้งประชาชนทั่วไปภาคธุรกิจ
ครับ อืม ครับ
และก็พวก SME ทั้งหลาย
ครับ
นะครับซึ่งเราคิดว่านี่คือสิ่งที่ จะให้ความหวังสำหรับพี่น้องในภาวะที่เราเจอปัญหาวิกฤตในขณะนี้
ครับ
กรรมาธิการเองก็ถึงแม้ว่าไม่มีอำนาจในด้านบริหารแต่ว่าฝ่ายนิติบัญญัติเราก็สามารถควบคุมฝ่ายบริหาร
ครับ
แต่เรื่องถึงว่านโยบายที่ประกาศไว้ในแต่ละเรื่องเนี่ย
ครับ
สามารถที่จะขับเคลื่อน
อืม
ไปสู่ประชาชนได้หรือเปล่า
ครับ
อันนี้คือสิ่งที่กรรมาธิการจะทำเพื่อพี่น้องประชาชน
ครับ แหมขอบพระคุณมากครับท่านครับนี่คือเรื่องราวที่เรานำเสนอผ่านในวันนี้นะครับท่านประธานคณะกรรมาธิการการเงินการคลังการธนาคารและสถาบันการเงินท่าน ChaiyaPromma วันนี้ต้องกราบขอบคุณท่านนะครับที่กรุณามาให้ความรู้และก็ให้ความหวังกับพวกเรานะครับเดี๋ยวเราตามต่อนะครับมีอีกหลายประเด็นครับที่ท่านพูดไว้ที่เป็นประโยชน์กับพี่น้องประชาชนอย่างมากเราคงได้มีโอกาสได้เชิญท่านมาร่วมอีกนะครับวันนี้ต้องขอบคุณพี่น้องชาวไทยทุกท่านครับทุกข้อความที่ส่งมา
ครับครับ ครับ ยินดีครับยินดี
SMS นะครับรวมทั้งเรื่องราวที่เกิดขึ้นครับพรุ่งนี้เวลาเดิมนะครับ 19 นาฬิกาที่นี่ News and Talk กับผมรัชฏะ สมรทินกรรวมทั้งท่านประธานท่าน ChaiyaPromma วันนี้ต้องขอบคุณอีกครั้งครับ
ครับสวัสดีครับ
แล้วก็จากลาไปพร้อมกันครับสวัสดีครับ